เอาล่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม HolyCheeseMan แล้วก็กลับมาอีกแล้วกับ Poly Bridge 2 เราไปต่อกับอันเก่าเลย นี่ 11 World 1 นี่ Step and Go นี่ดูเลย มีเหล็กมีไฮดรอลิกเสริมเข้ามา แล้วก็ โอ้ น่าข้ามเรือ เราไม่ข้ามอ่ะ เดี๋ยวผมลองทำดูก่อน เราน่าจะสร้างโค้งได้อยู่มั้งเนี่ย เรือมันเล็กอยู่นะ เป็นมาหยุดตรงกลางคันหนึ่ง แล้วก็อีกคันหนึ่งให้ไปเลย แล้วมาหยุดทำไมวะ <laughs> เฮ้ย ไม่เป็นไร อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองทำอย่างนี้ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บแล้วก็นี่ เมาเมื่อกี้ ผมลืม มันก็จะใช้ง่ายก็ใช้ง่ายนะ แต่ใช้ยากก็คงใช้ยากอยู่แล้วมั้ง มันเมาๆ ก็โครง เดี๋ยวผมเสริมโครงสะพานแป๊บหนึ่ง ตัวสะพานก็จะเป็นประมาณนี้แหละ โอเค เสริมโครงเสร็จแล้ว ขอต่อไปนิด แล้วก็มีค้ำด้วยเนี่ย ฝั่งขวานี่ก็มีเม็ดเสริมมาทั้ง2เม็ด ส่วนตังก็พอใช้ได้ สะพานมันสั้นด้วยนะ หยุด เกยมาหน่อยอย่างนี้ เกือบเฉียด เฮ้ย ไหวไหม สู้ๆ โอ้ ไหวเฉย โอ้ รถมันช้ามาก เกือบไม่ไหวแล้ว ถ้าผมทำสะพานสูงกว่านี้น่าจะไม่รอดแล้วนะ <laughs> เฮ้ย ขี้โกง เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย โอ้โห สะพานอย่างยาว รถก็ยาว แล้วมีอะไรให้ มีโขดหินให้อันนึง จะบ้า ไหนดูดิ น้อง เติม ไหนดู โอเค เสริมแล้ว อ่ะ ผมจะลองทำตรงนี้แหละ แล้วก็เสริม อุ้ย โอ้โห มันมีจุดยึดแค่จุดเดียวอะ ค้ำได้ไหม โอ้ย แพง งบไม่มีครับท่าน ท่านหยุดกินงบผมก่อน <laughs> งบสร้างสะพานเราหมดแล้วครับท่าน โปรดท่านช่วยหยุดกินงบด้วย นี่ผมจะลดสะพาน ลดให้มันเตี้ยลงมาหน่อยนึง โอเค ไป โอ้โห แดงแป๊ด แดงแจ๋หักก๊อกนึง <laughs> ฝั่งนี้ไม่น่ารอด ฝั่งนี้รอดเหรอ ฝั่งนี้รอดเฉย ท่าน ไอ้เหี้ย ไม่ เราแก้ มันแพงเกินไปแล้วก็ มันแตกแปะหนึ่งด้วยอะนะ เออ ไม่ได้ ถึงเราจะเป็นจอมยุทธแบบพวกยูทูบเบอร์ตัวตึงไม่ได้ เราก็ ขอทำ3ดาวหน่อยเถอะ เออ พวกจอมยุทธแม่งโหดมากเลยอะ แม่งรถแม่งบินเลย โอเคก็ไหนดูสิ เสริมฝั่งนู้นขึ้นมาหน่อยนึง โอ้โห <chuckles> ฝั่งซ้ายหักแล้วมันลากฝั่งขวาไปด้วยอะ ตรงกลางมันไม่ใช่จุดยึดอะ มันเป็นแค่จุดค้ำ นี่ เดี๋ยวดูซิ แค่สะพานอยู่เฉยๆสะพานก็แบบแดงเหลืองส้ม โอ้โห ไม่ไหวจริง ตอกตอกตอก อ่าฮะ ผมตอกไม้ด้านล่างเยอะเกินไปปะวะ เอาออกไปแล้วจะพอไหม ไม่เอา ไม่พอจริง โอ้ย มัน โอ้ ไม้แม่งโคตรวุ่นวายเลยอะ ไม้ด้านล่างอะ ผมว่าผมทำเยอะไป เดี๋ยวผมแก้สะพานก่อน นะ ลบทำใหม่หมดเลยดีกว่า เออ เหลือคิ้วสะพาน แม่ง คือตรง โค้งดีไหม ทำให้มันโค้ง สะพานโค้งหน่อยนึงมันจะแข็งแรงขึ้นไหม รถมันเป็นรถยาวไหววะ สะพานโค้งหน่อยนึง โค้งตี๊ดหนึ่ง แล้วก็ โอ้จะทำโค้ง เดี๋ยวนะ โค้งเหรอ โค้ง โค้ง โค้งอย่างนี้เลยดีไหม มันจะได้เหรอ สะพานมันเล็กนิดเดียวเองมันจะไปได้ไงวะ <chuckles> มันไม่น่าเป็นไปได้นะนี่ แค่นี้ใช้ <chuckles> เมาแล้ว เฮ้ย ลืมว่าฟีเจอร์นี้ใช้ยังไง ต๊อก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  โอเค โอ้ แล้วมันตรงเกือบหมดเลยนะเนี่ย เออ ต้องใช้ทรงเพชรโยงแน่เลยเนี่ย อ่ะ ลองใช้ทรงเพชรโยง แล้วข้างล่างนี่แม่ง โอ้โห ยังไงดีเนี่ย หรือผมจะใช้หินชั้นเดียวดีวะ หินมันมี2ชั้นนะ พอต้องเฉียงขึ้นมาแล้วมันไอ้เนี่ย และระยะมันไม่ถึงด้วยนะ หรือว่าสะพานผมโค้งวะ ระยะมันไม่พอดีพวกคุณ เนี่ย โอ้โห แพง โอ้ ไปทั้งสะพานเลย นะ ผมลองแก้ใหม่ เป็นแบบนี้ เฮ้ย นี่ นี่ก็แก้ได้ เฮ้ย เฮ้ย แดง แดงแป๊ด อันนึง เมื่อกี้นี่สะพานโค้งกดปุ๊บแม่งแตกนะ ผมเปลี่ยนใหม่ดีกว่า โอเค อันนี้ได้ ถึงจะแดงหน่อยนึง แต่ไม่เป็นไร ท่านของผมเดินทางปลอดภัย แล้วก็อันนี้ โอ้ อันนี้ก็สะพานเปิดเรือเหมือนเดิมนี่หว่า น่าจะง่ายมั้ง ไหนดูดิ อะไรเนี่ย ไม่ได้อ่าน ปิดแม่งเลย เป็นวิธีสปีดจอยสักอย่างนั่นแหละ เอาเป็นว่าเราผ่าน poly bridge 1 ไปแล้ว น่าจะใช้ได้ ถึงแล้ว <laughs> poly bridge 1 เราจะเมาเก้า ไหนดูดิ สปีดจอย แล้วก็ เป็น2นะ แล้วก็ไฮดรอลิก แล้วก็เป็น ฮะ เป็นล็อกเหรอ เป็น2 เป็นล็อก แล้วมันเป็น ไม่เป็น1แล้วอะ เอาเป็นว่าช่างมันเถอะ เพราะนี่คือ2 แล้วก็นี่คือ1 โอเค เชื่อม โอเค เมื่อกี้เทสเฉยๆ ฮะ แล้วก็ เอารัน โอเค มาเป็น มา ฮะ ทำไมมันไม่ปลดล่ะ เป็น2เหมือนเดิมนี่แหละ ถูกแล้ว แล้วก็สร้างไม้ค้ำขึ้นมา สร้างโครง ง่ายๆเลย เราสปีดรันแบบไม่ต้องตัด น่าจะได้ ผมว่า กงเกงกงเกงนี่ โอเค ได้ละ แล้วก็ก๊อป วาง แล้วก็ไฮดรอลิก นี่เหมือนกัน เฮ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยว นี่ตรงนี้ แล้วก็ expand ไปสุดเลย ปึ๊บ นี่ ข้างนี้เหมือนกัน ปึ๊บ ขยาย แล้วก็ เอาไม้ดึงตรงนี้ไว้หน่อยดีไหม ดึง ปุ๊บปุ๊บ ระยะนี้ มันสองอันมันไม่พอดีอะไม้มันไม่พอดี นี่มันไม่ได้ มันไม่ได้นี่ เอ้ย ฝั่งนี้ก็ไม่ได้ ทำไมวะ ตัวเสามันวางไว้ไม่ตรงหรือผมวางไม้ไม่ตรงวะ ไม่ถึงอ่ะ ไม่เท่ากันอ่ะ อะไรมันเอียงวะ แมปมันเอียงหรือผมวางเอียง โอ้ โคตรแปลก เฮ้ย มันโม้เลยผม มันไม่ง่ายเหมือนเดิมวะ นี่ดู คือวาง อันนี้ ถ้าเรา ลองทำข้างเดียวแล้วก็เปิดเฉียงขึ้นไป โอ้ โอ้ มันรับไม่ไหว ถ้าเราดึงข้างนี้ไว้หน่อยนึง ปึ๊บ โอ้ ไม่ไหว ผมจะลองให้ไฮดรอลิกมันยกด้านขวาขึ้นเหมือนกันไม่ไหว โอ้ โครง อ๋อ มันทับกัน โอเค เอา จะเอาโครงเหล็กวางไว้ โอ้ วางไม่ได้ โอเค เฮ้ย ถ้าเรายกสะพานขึ้นทั้งสะพานเลยอะ ไม่หักกลางแต่เราดึงทั้งสองข้างกันวะ นี่ ไม่ไหวแล้ว นี่ เดี๋ยวดูดิ ไม้นี่อะไรเนี่ย ออกไป เศษไม้ เกิน แล้วถ้าเราไฮดรอลิกช่วยอย่างเงี้ย เอ๊ะ ไม่น่า มันน่าจะ ดึง ปึ๊บ นี่เป็นไง ยกสะพานขึ้นแม่งทั้งอันเลย <laughs> โซลูชัน นี่สูตร นี่ โอ้ย ผิด ไปเลยพี่วอ เอา เฮ้ย นี่ไม้ โอ้โห มันยาวเกิน หักกลาง ลงมาหน่อย ครับ โอ้ย เสริมโครงตรงกลางหน่อยนึง แม่ เป็นไง เขียว เขียวปี เหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็แปะอย่างสวยงาม โอ้โห มันแบ่งมาแดงด้านข้าง หารครึ่งไง ปิ๊ง แต่ว่าแดงเหมือนเดิม เอ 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 ลองแก้สักนิดนึงน่าจะได้มั้ง ไอ้นี่จะช่วยได้ป่าวะไอ้ไม้ด้านข้าง เดี๋ยวลองดีกว่าทุกคน เดี๋ยวลองอีกสักรอบหนึ่ง เนี่ยมันแดง สองข้างนะ ถ้าผมลอง ไม่ถึงตรงกลางอ่ะดึง ดึง โอเค อ๋อ นี่มันก็พับให้ แล้วมันก็ไม่ตึงเกินด้วย โอ้ ตอนยกขึ้นมันไม่ตึงด้วย ถ้ายกขึ้นแล้วไม่ตึงก็ได้แล้ว เฮ้ย นี่ โอ้ นี่แบ่งแรงด้านข้างเป็นเชือก โอเค โอเค ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ